แสงอะไรนะหรือว่านั่นจะเป็นพี่รุ่นพี่ที่ฆ่าตัวตายเมื่อหลายปีก่อน บ้านั่นเป็นเรื่องที่แข่งขึ้นนี่นะเฮ้ยมันกำลังเดินมา ไม่นะ พี่กาช่วยด้วยสิครับ เอ้ยมาแล้วว้าย เอ้า ทุเรียนโพนี่พี่กา มาทำอะไรตรงนี้เหรอครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหระฆังนี่เอง ตกใจหมดเลยอะกำลังอึ้งในความสว่างของน้องระฆัง นึกว่าผีโถ่เอ้ยอย่ามาหลอกทุเรียนแบบนี้สิ ถ้าโดนเซให้เซไป แต่ถ้าโดนใจ ให้เซบาเบเบ้เอ้ย บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นน้องทุเรียนแบบนี้ก็ผมไม่นึกว่ามันจะไปเล่นอย่างนี้แล้วก็โกรธผมแบบนี้อุ้ย พี่จิงโจ้ ผมขอโทษนะฮะ อ้าวทุเรียน วันนี้พี่กาไม่มาเรียนเหรอ พี่เขาบาดเจ็บนะเฮ้แย่จัง แล้วพี่เป็นอะไรล่ะ เราก็แค่แข่งกันว่าใครชะโงกได้ไกลจากหน้าต่างมากกว่า แล้วพี่อีกาก็เป็นฝ่ายชนะล่ะ <laughs> ช่วงที่อีกาตกลงมาแล้วเอ้ยครูขามีคนโดดตึกอะนั่นอีกาอยู่ห้องบีนี่ เพราะนายคนเดียวทุเรียน ขยับไม่ได้ ตกลงมาจากชั้นสองลูกเธอเปียกผ้าอ้อมยังอะ อย่ายุ่งอย่ายุ่งได้ไหม
อัศวินพอนี่
โพนี่ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเล่นดาบนะงั้นมาเล่นกับครูก็ได้มอน
เย่แย่งกับครูกันครูกัน
ทุเรียนมีอะไรหรือเปล่า
คืนโพนี่มานะ เฮ้ย